คุณกล้าที่จะออกจาก comfort zone ได้หรือยัง จงหันมารักตัวเองอย่างจริงจังได้สักที กับดิฉัน นางสาวลลิตาพิกุล ใน Find New Yourself Podcast คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้รักตัวเองมากแค่ไหน คนส่วนใหญ่ต่างรู้ดีว่า ความรู้สึกเวลารักคนอื่นนั้นเป็นอย่างไร ทั้งความปรารถนาอันเร่าร้อน ความเทิดทูนบูชา และความรู้สึกในการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอีกฝ่าย มันช่างเป็นสิ่งที่เราต่างคุ้นเคยกันดี ทั้งนี้เรามักยอมทำได้แทบทุกอย่าง เพื่อรักษาความรักความสัมพันธ์กับคนอื่นเอาไว้ แต่การรักตัวเองล่ะ ทำไมมันกลับเป็นเรื่องที่ดูห่างไกลสำหรับใครหลายๆคน ความรักตัวเองนั้นเป็นส่วนผสมของการยอมรับตัวเอง การเป็นเจ้าของตัวเอง รวมถึงมีความตระหนักในตัวเอง และปฏิบัติต่อตัวเองอย่างเมตตา และถือเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่งค่ะ มันยังเป็นทั้งแนวคิดที่ว่า ตัวคุณเองนั้นควรค่าแก่การเคารพและทะนุถนอม อีกทั้งยังเป็นรูปแบบการกระทำในเชิงปฏิบัติ เพื่อหล่อเลี้ยงกายใจของตัวเองด้วยความกรุณา พูดง่ายๆก็คือ การรักตัวเองนั้นเป็นการคำนึงถึงตัวเองในทางบวก ซึ่งแสดงออกมาผ่านการกระทำด้วยนั่นเองค่ะ วิธีการที่เราจะรู้ได้ว่าตอนนี้เรารักตัวเองหรือยัง หนึ่งวิธีที่ง่ายและสามารถทำได้ผลจริงก็คือ การถามตัวเองค่ะ ถามถึงความรู้สึกที่มีกับตัวเอง นั่งคุยกับตัวเอง หากใครนึกภาพการนั่งคุยกับตัวเองไม่ออก จะลองเปลี่ยนเป็นการลิสต์คำถามในสมุดจด แล้วตอบสิ่งพวกนี้ลงไป เช่น จุดแข็งของฉันคืออะไร อะไรเป็นสิ่งที่ฉันทำแล้วสนุก ฉันรู้สึกว่าที่ไหนปลอดภัย อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นกังวล และคุณค่าในตัวฉันมีอะไรบ้าง โดยลิสต์คำตอบออกมาสั้นๆ อาจจะทำเป็นประจำ หรือว่าเดือนละครั้งค่ะ เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของคำตอบ และเมื่อเราทำไปสักพัก เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาของตัวเองจากเดิม และอย่าลืมนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การตอบเพื่อความสวยหรู หรือเพื่อการแข่งขันค่ะ ก่อนที่จะไปรักใคร เราควรรักตัวเองให้เป็นเสียก่อน หากไม่รักตัวเองแล้ว เราก็คงไปรักใครไม่ได้ เพราะเราจะไม่รู้จักความรักค่ะ การรักตัวเองง่ายมาก เพียงแค่ทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง ทำตัวเองให้ดูมีคุณค่า และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มองโลกในแง่ดี และยิ้มอยู่เสมอๆค่ะ เพียงแค่นี้ ใครๆก็มาตกหลุมรักง่ายๆ โดยไม่ต้องฝืนความเป็นตัวเองแล้วค่ะ การก้าวออกมาทำเรื่องบางอย่างที่ไม่คุ้นเคยในชีวิต ทำให้คุณอาจรู้สึกกังวล แต่เชื่อเถอะค่ะ นั่นเป็นวิธีที่คุณจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ เริ่มแรกคุณอาจจะรู้สึกกังวล แต่เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว มันจะไหลไปอย่างอัตโนมัติค่ะ คุณผู้ฟังอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ